นกติดผมตัวเขาไม่ค่อยขัน ผมก็นึกว่ามันเป็นไร แต่ทำไมนกตาย แข็งปึ๊ก ว่านกอย่างอื่นกัดก็ไม่ใช่โอ้ <laughs> เนียดปาดหัวครับ เนี่ย ครับสวัสดีครับยี่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็อยู่กับเกษตรข้างบ้าน channel อยู่กับตะนวยนะครับ ครับเดี๋ยววันนี้เอาเจ้ารถถังออกหมายสักไม้ครับ หลายวันแล้วครับไม่ได้เอาเขาออกครับ อันนี้บางทีก็จะเอาเจ้า รถบัสออกด้วยนะครับ เพราะว่ารถบัสก็ยัง ไม่ได้ออกเลยครับตั้งแต่เขาพัดขนมาครับ แต่เสียงเขายังไม่ได้เต็มนะครับเจ้ารถบัสครับ เสียงยังออกไม่เต็มนะครับช่วงที่เขาพัดฝน แต่ช่วงนี้เขาก็เริ่มขันแล้วครับเริ่มขันก็เลย ก็จะเอาออกหมายครับวันนี้ครับ เดี๋ยวมาคอยลุ้นกันครับก็ต้องคอยหัดคอยฝึกเข้าไปนี่แหละครับ เพื่อเขาเป็นนกต่อนะครับ เจ้ารถถังเขาได้เฉลยเลยละครับตัวหนึ่งครับ แต่เขาก็ยังไม่ได้เป็นนกต่อนะครับก็ต้องหัดไปเรื่อยครับ เดี๋ยววันนี้มาเอาก็ออกหมายสักหมายครับ ก็หมายเก่าก็นั่นเลยครับผมก็จะไปไหวหมายเก่าก็แหละ ที่เขาเคยได้เฉลยนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปไล่เขาเข้าไปเนียนเลยครับไปครับ ครับเดี๋ยวไล่เขาเข้าไปเนียนเลยนะครับ ว่ากันมาเลยนะ อ่ะ อ่า อ่าไปเที่ยว อ่ะ อันนี้ นะ เออนะ อืมอะไรง่ายๆอะไรนี่ก็ว่าไหม หางก็ยังไม่เต็มดีเลยครับ นกส่วนมากจะอยู่ในช่วงตัดขน ก็อยู่ในช่วงตัดขนกันครับตอนนี้ครับเรา เลยไม่ค่อยได้เอาออก เจ้ารถถังก็พึ่งขันเป็นเจ้ารถบัสก็พึ่งขันมาวางนี่ครับ เห็นขันมาวางนี่ หลังจากละขันมานาน เขา ตัดขนครับ ไปครับเดี๋ยวลองเอาไปไหวดูสักไม้ครับ ครับเดี๋ยวไหวกกเหลาบนเก่าเลยนะครับ ไผ่ก็ลมแล้วครับ เพราะว่าโคนเขาลอยนะครับไผ่กิมซุงผม โคนลอยเขาก็ลมเดี๋ยวต้องมาตัดออก เดี๋ยวเอาเจ้ารถถังไว้นี่นะครับสักครู่ครับ ครับเอาเข้าไว้นี่แหละครับนี่ครับ กกสะเดานี่ครับ ฝนดีมากครับ ทางฝนทางฝนทางลมเมื่อวานนี่ครับ นี่ครับลมพัดต้นไม้ ลูบเลย นี่ครับ <laughs> ต้นมะเมา ฝน แรงมากครับ เข้าป่ากันหลัดดีอ่ะตอนนี้ โดนฝนนะครับ ก็มารดผม ครับ ไม่เป็นอะไรแล้วครับปกติแล้วครับ ไม่ดาดนะครับ ก็คุมไว้นี่แหละก็ให้ลูกเขาสวยนะครับ มันคุมไว้ได้ ลูกเขาก็สวยครับ ดูก็ยังทำไม่ได้ครับเลอะ เบื้อน ทำตอนนี้ปล่อยไว้ครับ โอ้โหระพาก็ ไม่ได้ปลูก ทำนี่จะปลูกกับโหระพาปลูกไปนู่น อันนี้ปลูกแล้วนะครับตรงนี้ ก็ปลูกใหม่ครับ กับงามแล้ว เดี๋ยวตัดยอด ครับเดี๋ยวมาเอาเจ้านำโชคนะครับเจ้านำโชคออกครับ ตอนที่แรกก็จะเอาเจ้าบัตร แล้วเจ้าบัตร เขายังขันไม่เต็มเสียงนะครับก็เลยยังไม่เอาออกครับเอาเจ้านำโชคไปก่อนครับ เจ้านำโชคให้ไปดึง นกไม้นะครับ ตาก็ตื่นนะครับตัวอะไรตา นำโชคนี่ยังไงเขาก็กันครับเพราะว่าเขาเป็นต่อแล้วนะครับ ต่อประจำค่ายแล้ว ก็จับหมายเดียวสองตัวมาแล้วครับ เป็นนำโชค เดี๋ยววันนี้เอาไปโยงเจ้า เจ้ารถถังครับ ดูต่อครับพอเขาได้ยินเสียงกันนี่แหละครับ ไปครับเดี๋ยวเอาไปใส่เลยครับเดี๋ยวเอาเจ้านำโชคไว้กกตะครอนี่นะครับ นี่เป็นกกตะครอครับ ก็ไม่ห่างจากรถ รถไอ้เจ้า รถถังนึกนะครับ และร้อยเมตรนี่นะครับห่างกัน เขาโยงเจ้ารถถัง เพราะว่านกป่าก็เงียบครับ วันนี้ นกป่าก็ไม่เห็นมี เราค่อยดูขู่ใส่ก็ดูจะขู่ นะครับ ครับไว้นี่แหละครับ นู่นครับจะหลุดถังครับนู่น ห่างกันประมาณ ร้อยเมตรครับ เจ้าให้จะนำโชคก็โยง เพราะว่านกป่าไม่มีเลยนะครับ ไม่มีขันเลยครับนกป่าครับ ไปครับเดี๋ยวคอยดูอีกสักครู่ครับ ไปดูจะมีนกป่าไหม ครับเดี๋ยวไปเอาจะนำโชคออกเก็บครับ อดปูดมากใหญ่เลยกันนี่ครับนกปูด อดปูดออกเที่ยวเลย เดี๋ยวเอานกเก็บก่อนครับ ฝนตกแบบนี้อดปูดมาละวานเลยครับ อันตราย ขันดีครับ นำโชคเขาขันถึงว่าเขา ตัดขนใหม่ๆได้เขาขันครับ แต่ว่า แต่รถถังแหละ ขันห่างมากเลยรถถังยังไม่เป็นแล้วครับ ต้องฝึกอีกเดี๋ยวไปเอาเขา เข้าบ้านครับ รถถังเขาจะกิ่งทางอากนะครับก็ไม่ค่อยขัน ช่วงนี้ ก็ยังเป็นนกใหม่ได้ ต้องฝึกเขาอีกครับ แต่จะนำโชคไม่ต้องฝึกแล้วครับก็เป็นแล้วครับ เป็นนกต่อ ต่อได้ เดี๋ยวเข้าบ้านไปเก็บ แล้วก็ไปเอารถถังครับ ค่อยแล้วออกดินครับ ดินเป็นการกระหนุกไหม โอ้ไม่ค่อยแล้วออกนะครับ ก็เดี๋ยวไปเอารถถังครับ ครับเดี๋ยวมาเอาเจ้ารถถังครับ เจ้ารถถังก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ขันห่างมากครับยังเป็นนกต่อไม่ได้ครับต้องฝึกเข้าไปอีก ฝึกเข้าไปอีกนานครับ ไปครับเอามาเก็บ ถูแต่เขาไม่ขันไม่ขันครับนกติดครับ นี่ครับ นกติดผมตัวเขาไม่ค่อยขัน ผมก็นึกว่ามันเป็นไหล แต่ทำไมนกตาย แข็งปึ๊ก ว่านกอย่างอื่นกัดก็ไม่ใช่โอ้ <laughs> เนียดฟาดหัวครับ เนียดฟาดหัวตายเลย นกกระจอก <laughs> นกกระจอกครับ เนียดฟาดหัวนะครับนี่ครับ ตายเลยครับ หัวบุ่มเลยตรง กระจอกครับติดหมานหมานครับ ไปครับเอาเขาไปเก็บครับก็นึกว่าถ้าเขาเป็นไรเป็นไรไม่ค่อยขันไม่ค่อยขันมันนกติดครับ นะครับเดี๋ยววันหลังเอาออกดูอีกครับ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับท่านครับที่เข้ามารับชมครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเกษตรข้างบ้าน channel ด้วยนะครับเพื่อพลาดคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อืมไม่เอา